สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเนาะคลิปนี้ก็ทิ้งท้ายเป็นคลิปของฮานอยนะครับเนาะฮานอยก็จะมีสองสูตรนะครับสูตรแยกนอยนะครับกับสูตรฮานอยโค้งสุดท้ายเป็นมัดรวมสามนอยเลขเด่นตารางนะครับก็เป็นความชอบแต่ละท่านนะครับเนาะแต่ว่าหลักๆเนี่ยพี่ๆสมาชิกจะชื่นชอบในสูตรแยกนอยนะครับ แต่ว่าท่านใดที่ชื่นชอบในการจับเลขวินตารางก็ต้องในสูตรนี้นะครับเนาะ ก็เมื่อวานนะครับผมให้เก้ากับหกนะครับพี่ๆเก้าไม่มานะครับเมื่อวานนี้เนาะเก้าไม่มาเลยนะครับ ของเรานะครับฮานอยพิเศษศูนย์ ห้า สอง สอง สามนะครับของเรา รอบแรกไม่มานะครับพี่ๆเนาะขาดเลขสองเนาะ ฮานอยปกติหนึ่งหกศูนย์ หนึ่งสี่นะครับใครเอาหกไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่หกศูนย์นะครับ วี ไอ พี นะครับเจ็ดหกสองสี่หนึ่ง ในรอบนี้ก็ท่านใดเอาหกไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่หกสองนะครับ อืมนะครับเนาะน่าเสียดายนะครับพี่ๆเจาะไม่โดนนะครับก็มาสายรูดนะครับสองรอบเนาะ นะครับสายจับวินต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับเมื่อวาน ส่วนแนวทางของวันที่สิบเอ็ดนะครับธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก่อนไปรับชมฝากคำเตือนพี่ๆทุกท่านนะครับแนวทางตัวเลขนะครับที่แอดทำลงในช่องทาง YouTube นะครับทำจากสูตรคำนวณเนาะมีหลุดแล้วก็มีเข้านะครับพี่ๆชื่นชอบแล้วค่อยตามนะครับแอดก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ตารางวันนี้นะครับให้ไปที่เลขห้า เลขเจ็ด เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสี่ แล้วก็เลขหก นะครับ สายวิ่งสายลูดนะครับวันนี้ อืมนะครับ ผมให้วิ่ง นะครับให้วิ่งไปที่เลขหนึ่ง ลูดไปที่ เลขเจ็ดนะครับในโค้งสุดท้ายวันนี้เนาะ เด่นรองอีกตัวก็คือเลขห้านะครับพี่ๆเนาะแต่ว่าหนึ่งกับเจ็ดก็ถือว่าเด่นนะครับ หนึ่ง สองนะครับ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก สามตัวนะครับให้ไปที่เจ็ด หนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด ห้านะครับพี่ๆเนาะ เจ็ด หนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง ห้านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆเนาะเจ็ด กับ หนึ่งนะครับ สำหรับฮานอยโค้งสุดท้ายมัดรวมสามนอยนะครับวันนี้ก็ขอให้แนวทางเนาะมาเด้งๆปังๆนะครับพี่ๆเนาะขอบคุณอีกครั้งนะครับที่ให้การเข้ามาติดตามรับชมแนวทางนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ